พี่โออยู่ที่งาน YouTube ช้อปปิ้ง Tag and Earn นะครับ ตอนนี้มาเยี่ยมชมสินค้า อันนี้คือสินค้าที่พี่โอใช้ประจำเลย <laughs> อาบน้ำด้วยโชกุบุสึทุกวันครับ ชอบมากเลยรสส้มเนี่ย จะที่บ้านจะใช้สลับกันอยู่ 3 รสนะครับเอ้ยสามกลิ่น มีสีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็สีส้มที่ใช้ประจำอยู่ครับ อันนี้ของเจ้าไหนเนี่ย ดูก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง มีซอล มี โอ้ซิสเตมาไลปอนเอฟ เท่านี้ก็เยอะแล้วมั้ง ก็หัวข้อที่มาเรียนรู้จาก YouTube ในวันนี้ก็เป็นการทดลองแท็กสินค้าเพื่อที่คุณผู้ชมที่ชมคลิปจะได้กดแล้วก็เลือกซื้อได้นะครับ ก็คุณผู้ชมถ้าดูแล้วอยากสนับสนุนพี่โอก็ลองกดแล้วลองเลือกซื้อดู พี่โอก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเอาดีทางด้านนี้ได้หรือไม่ครับ ดีกว่าคุยหนังอย่างเดียวมันไม่ได้ มันไม่มีรายได้นะ